ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສຳລັບເລື່ອງລາວໃນຄລິບນີ້ເນາະ อายุนก็มีเรื่องราวหลอนๆ เรื่องราวแปลกๆ จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเนาะ เป็นเรื่องราวประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเนาะกับพ่ออายุน สมัยเรายังเป็นเด็กน้อยนักเรียนเนาะ ที่ว่าครั้งหนึ่งเรากับหมู่เราเนาะทั้งเบิดเจ็ดคนได้ไปอ่าตีข้าวช่วยครูอาจารย์นี่แหละอยู่นา หลังระหว่างที่กลับมาเนาะมันก็ค่ำมืด แล้วก็ได้ย่างผ่านโรงเรียน แล้วก็ได้ถูกผีหลอกระหว่างทางเนาะ เรามาฟังนำกันเนาะว่าเรื่องราวของพ่ออายุนสมัยแต่กี้แต่ก่อนนี่สิม่วนสิหลอนส่ำใด แต่ก่อนจะไปฟังเนาะอายุนก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะที่ได้เข้ามารับชมณตอนนี้เนาะขอคนละหนึ่งไลค์เด้อทุกคนเนาะช่วยอ่าดันคลิปอายุนเนาะให้อัลกอริทึม YouTube มันเห็นว่าเออคลิปนี้ม่วนคลิปนี้ดีมีประโยชน์เนาะให้มันเปิดการมองเห็นกว้างๆเนาะเพราะอายุนสิได้มีรายได้เนาะทุกคนเนาะถือว่าเป็นการอ่าช่วยเหลือซัพพอร์ตช่องน้อยๆเนาะ เรื่องราวสมัยแต่กี้แต่ก่อนนี่ทุกคนอายุนเว้าจากใจเลยว่าฟังยามใดก็บ่เบื่อ ฟังยามใดก็ม่วนเนาะฟังแล้วอยากฟังอีกว่าซั่นซะ เรื่องราวนี้เนาะเกิดขึ้นประมาณ สามสิบ หรือ สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานี่แหละ สมัยนั้นพ่ออายุนก็ยังเป็นเด็กน้อยนักเรียนเป็นผู้บ่าวขึ้นใหม่ว่าซั่นซะ ช่วงนั้นเป็นช่วงยามเกี่ยวข้าวนี่แหละทุกคน เพราะว่าช่วงยามออกแรงงานเนาะออกแรงงานอยู่โรงเรียนแล้วก็พอดีอ่าครูเรานั่นแหละในในครูก็บอกว่าเอ่อชวนนักเรียนเนาะนำกันในห้องผู้ชาย เจ็ดแปด คนนี่แหละออกเมือนาไปขนเอาขี้ควายขนเอาขี้ควายอยู่แถวอ่าตามทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละนำคอกควายแหน่ขนมาแล้วก็เอามาเฮ็ดบ่อนตีข้าวเออเฮ็ดบ่อนตีข้าวก็คือเอาขี้ควายมาเนาะแล้วก็เอามากองกันไว้เลือกไร่นาบ่อนที่มันสูงๆบ่อนที่มันใกล้กับเรือนใกล้กับเถียงนาแล้วก็ไปตัดกอข้าวออกไปตัดไปถางกอข้าวออกแล้วก็ไปเสียหญ้าออกให้มันเป็นแปลนแล้วหลังจากนั้นเนาะก็เอาขี้ควายมากองไว้กองไว้คูนไว้คูนไว้แล้วก็เอาน้ำเอาผสมกับน้ำเอาน้ำมาถอกใส่แล้วก็เอาตีนนี่เหยียบเหยียบเหยียบมันอ่าเฮ็ดมันเละๆเละๆไปเปื่อยๆไปเปื่อยๆเนาะแล้วก็เอาใบไม้งาไม้นี่หรือว่าเอาเฟืองนี่เออมากวาดปรับหน้าดินคล้ายๆคือเฮาเทเรือนนี่แหละทุกคนคล้ายๆเฮาเทเรือนเทปูนเทซีมังนี่แหละเออปรับกวาดหน้าดินแถวไร่นานะเขาเอิ้นว่าเฮ็ดลานข้าวเอาขี้ควายนี่แหละเฮ็ดเฮ็ดซั่นแหละเออเฮ็ดมันเพียงๆแล้วก็ปะไว้เนาะส่ำว่าแดดมื้อใดแดดแรงๆในมื้อเดียวก็ถือว่าได้เออบางเทื่อก็แดดบ่แรงก็มื้อสองมื้อนี่แหละอืมแล้วหลังจากนั้นเนาะก็นี่แหละพ่ออายุนก็ไปช่วยครูอาจารย์เนาะเพื่อว่าในคนตะกี้เนาะก็หากันช่วยเหลือกันคือจั่งซี้แหละก็เฮ็ดเนาะเฮ็ดแล้วก็พากันเมือเมือก็พอดี ລາວເຮັດຫັ້ນ ລາວວ່າຕອນແລງວັນພະຫັດ ເອີ ອອກແຮງງານວັນພະຫັດ ແລ້ວພໍດີວັນສຸກ ວັນເສົາ ເອີ ພໍດີມື້ວັນເສົາໄປອັນນັ້ນ ຕີເຂົ້າຊ່ວຍຄູ ຄູບອກ ບັດນີ້ກໍນັດກັນໄດ້ ເອີ ໝູ່ລາວແຕ່ລະຄົນນັດກັນ ກໍກິນເຂົ້າຕັ້ງແຕ່ເວັນ ຜູ້ໃດບໍ່ນັ້ນກໍໄປກິນເຂົ້າຢູ່ເຮືອນຄູກໍໄດ້ ກໍບອກກັນ ກໍພາກັນອາບນ້ຳແຕ່ງໂຕ ບັດນີ້ກໍໄປແລະ ຍ່າງໄປເຈັດຄົນໝູ່ລາວ ເຈັດລວມເຈັດທັງພໍ່ອາຍຸນ ກໍຍ່າງ ແຕ່ກີ້ນີ້ມີແຕ່ຍ່າງເນາະ ຍ່າງຕັ້งแต่บ้านนี่ออกเมือนา สิไปตีข้าวช่วยเฮือนครูเฮือนอาจารย์นี่แหละ อยู่บ่อนเราไปเฮ็ดลาน ลานตีข้าวไว้นั่นแหละ ไปก็ไปฮอดเนาะ ไปฮอดก็พากันตี นักเรียน ตีช่วย ทั้งตีทั้งคน ตีแล้วก็ตีแล้วแล้วได้แล้วก็กวาด กวาดกองไว้ แล้วผู้พัดก็พัด เออ เอากระด้งนี่พัด เอาข้าวลีบเข้าปลายมันให้มัน ให้มันปลิวออก แล้วก็ทางข้างก็เอาเฟืองนี่สุมไฟดังไฟไว้ แล้วก็เอาเหล้านี่มาเย็น แล้วก็พวกเจ้าของเรือนเนาะ พวกเรือนครูเรือนอาจารย์เขาก็สิเฮ็ดของกินสู่กิน เออ ต้มเป็ดต้มไก่นี่แหละสู่กันกิน ก็ม่วนเนาะ คนแต่กี้แต่ก่อนม่วนช่วยเหลือกันจั่งซี้ ก็เฮ็ดอยู่จั่งซั้นแหละ ผู้ตีก็ตีเปลี่ยนกัน ผู้เย็นเหล้าก็เย็นให้กันกินสู่กันกิน หลังจากเฮ็ดเนาะ ตีแล้วแล้วก็ประมาณ ประมาณเจ็ดโมงแปดโมงนี่แหละ เพราะว่าแต่ว่าตอนนั้นเบิ่งคือจะว่าหัวค่ำคือจะว่ามันดึก แท้ๆนี่มันเงียบไปเบิดเด้ มันมืดมันเงียบ บัดนี้พอดีนายครูก็เลยว่า เออ พอแล้วส่ำนี้แหละว่าซั่น มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน มื้อ มื้ออื่นจั่งว่ากันใหม่ว่าซั่น มื้ออื่นจั่งมา มื้ออื่นจั่งมาตีใหม่เด้อ มันย้านมันสิดึกสิดื่นว่าซั่น ขอบใจหลายๆ ครูก็บอก บัดนี้ก็พากันเมือเด้บาดนี้ พากันย่างเมือ บัดนี้ก่อนสิเมือ ระหว่างทางเนาะมันก็มืด เออ มันก็มืดก็เลยพากันเอาเฟือง เฟืองข้าวเราแหละ เราเฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดหั้น เออ เพื่อว่าสิจูดเยื้องไต่เมือนำทางหั้นนะ บัดนี้ก็เก็บเฟือง เพราะว่าเก็บคนละ คนละเจ็ดแปดอันนี่แหละ ก็เก็บเอาเก็บเอา บัดนี้เจ็ดคนเนาะทุกคน เออ คนเจ็ดคนเอาผู้ละหกเจ็ดอันนี่แหละ สามารถถือได้ ก็ต่อไฟย่างนำก้นกันเมือ ย่างเมือตับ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 ตามทางไป ไต่ไฟสู้กันหยอกกันไปหลายคนก็ถือว่าบ่ย้านนะว่าซั่นซะ เออ ก็เห็นซังก็บ่ย้านนะ ไปหลายคนนี่เจ็ดคน เยื้องเมือ ระหว่างที่ย่างเมือนั่นเนาะ บัดนี้ไปฮอดโรงเรียน ไปฮอดโรงเรียน พอดีได้ยินเสียงอันนั้น ได้ยินเสียงประตูโป่งเอี่ยมโรงเรียนนี่ มันอันนั้น แบบว่ามันคือคล้ายๆคือว่าลมมากระทบมันนะ แล้วมันดังต่ำ ก็พากันตกใจ ก็หยุดแนมเบิ่ง ฟังเบิ่งฟังเบิ่งว่าเสียงซัง เว้ากันนะนะ ວ່າສຽງປະຕູໝູ່ອຽມອັດໄດ້ວ່າຊັ້ນ ເອີ ດັງຕຶມ ແນມເບິ່ງຄືຈະບໍ່ມີລົມວ່າຊັ້ນ ໃບໄມ້ຄືບໍ່ຕີງວ່າຊັ້ນ ເອີ ວ່າແມ່ນຜີຫຼອກເຮົາບໍ່ ก็เว้ากันนะ ผีหลอกเฮาแล้วว่าซั่น อยู่นี่แฮ่งฮ้ายได้มีประวัติ เขาก็เว้ากันน่ะนะ เว้าบ่ทันสุดความขึ้นก็ได้ยินเสียงประตูอัดอีก ต้ม แล้วก็ได้ยินเสียงคือคนนี่เอาขี้หินนี่แกงใส่ อ่า ผ้าไม้แป้นนี่นะ ผ้าไม้แป้นคือจั่งซี้แหละ แกงใส่ผ้าไม้แป้นโรงเรียนนะดังต้ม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  คันอยู่ใกล้ๆคือผ้าไม้แป้นสิลุนี่ อันว่าพอยืนเว้านั่นได้ยินดังแฮงอะนะ ชัดเจนทั้งเบิดเจ็ดคนเลย ว้ายว่าซั่น เออ เอามันบ่ เอามันบ่ ก็เว้านะเนี่ยมาหลายคนเนาะ บัดนี้ก็วัยรุ่นขี้ดื้อแน่ อืม ย้านก็ย้าน แต่ว่าผู้ย้านน่ะมีอยู่ประมาณสองคนนี่แหละ เหลือนั่นก็บ่ย้านเด้ เอาบ่ เอาบ่นี่เฟืองเฮาถือมานี่คนละอันนี่ เอาบ่ไปเบิ่งว่าซั่น ว่ามันแม่นอิหยังกันแท้ เว้าแล้วก็ท้าทายกันได้บัดนี้ ก็พากันเอาเฟืองนี่มายัดจุ่มใส่กันอยู่บนไฟนะ สุมไว้ ถือคนละกำสองกำ ก็พากันย่างเข้าไปในโรงเรียนทั้งเบิดเจ็ดคน แล้วก็ไปนำกัน ไปบัดนี้ก็เยื้องหา เขา เขาไปในห้องโรงเรียนนะ มันก็เป็นโรงเรียนไม้คือจั่งซี้แหละ โรงเรียนไม้แล้วก็มีโต๊ะ เออ มีโต๊ะไม้ แต่ว่ามันบ่แม่นโรงเรียนก่อคือเดี๋ยวนี้ มันเป็นโรงเรียนไม้เบิด เข้าไปในห้องบัดนี้ก็ได้ยินเสียงคนนี่แล่นทางสังกะสี เออ สังกะสีโรงเรียนแล่นตึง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  ก็แนมเบิ่งหน้ากัน โอ้ย สมาสิแฮงแท้ว่าซั่นก็เว้ากันนะบัดนี้ หลังจากเงยคอขึ้นเทิงๆสังกะสีได้ยินมันดังตึงตึงตึง คือกันทางหลังได้ยินเสียงโต๊ะลากอีก ลากกับขี้ดินนี่แหละแอ๊ด เออ ลากแบบมันลากมันถูกับขี้ดินนั้นดังแกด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 ไป บัดนี้พวกพ่อก็จูดมันจูดมันว่าซั่น เฟืองนี่แหละ ไฟลุกอยู่ก็เดแล่นเข้าไปอยู่ใส่หน้าแบบยืนเป็นหน้ากระดาน เออ ยืนเลียนกันแล้วก็แล่นไปอยู่บนเสียงมันดังแหละอยู่บนโต๊ะนะ เอาไฟนี่ไปจูดใส่ตายบ่มึงตายบ่ เว้าด้วยความคึกคะนองซะเด็กน้อย จูดมันจูดมันว่าซั่นก็วี่ไฟไปตามเปิงน่ะ เออ วี่ วี่ในห้องน่ะ วี่จูดมันจูดมันก็ฮ้องโห่บ่นแซวนะ เออ ย้านแน่ย้านกับบ่ย้านจิตใจมันฮึกเหิมแล้วว่าซั่นซะ ไปหลายคนนี่ก็จูดจูดจนเบิดเฟืองว่าซั่นนี่ ตายบ่มึงตายบ่ให้มึงจื่อนี่ละพ่อมึงก็เว้านะ เออ อันนี้พ่ออายุเว้าก็พากันเว้าแซวกัน หลังจากนั้นเบิดเฟืองแล้วก็ย่างออกมาจากโรงเรียน ย่างออกมา มาฮอดครึ่งครึ่งเดินบ้าน ฮอดกลางเดินโรงเรียน บัดนี้ได้ยินเสียงคนไห้ ได้ยินเสียงคนไห้นี่เป็นเสียงผู้หญิงพ่อเว้าว่าเออ เสียงผู้หญิงชัดเจนขนาดได้ยินเสียงคนไห้นี่แบบเสียงยาวๆแหลมๆนี่แบบ สຽงไห้ซี้ล่ะ ไห้มันแบบแว่วมากับสายลม ຄົນຄີງພໍ່ນີ້ລຸກຍາບ ໝູ່ລາວຫົກເຈັດຄົນກໍຢ້ານບາດນີ້ ໂອ້ຍ ໄດ້ຍິນບໍ່ຊັ້ນ ມັນໄຫ້ນຳຫຼັງເຮົາມາ ສົງໄສມັນຄືຊິເຈັບ ເວົ້ານະ ກໍແນມໄປເບິ່ງ ກໍບໍ່ເຫັນອີສັງ ຟັງເບິ່ງຟັງເບິ່ງວ່າຊັ້ນ ຢືນ ຜູ້ເພິ່ນຫັ້ນຍັງຢືນຢູ່ກາງເດີ່ນຢູ່ຕໍ່ໜ້າໂຮງຮຽນແຫຼະ ຟັງເບິ່ງວ່າຊັ້ນ ບັດນີ້ເຟືອງກໍເບິດແລ້ວເດ້ ຄັນຊິເຂົ້າໄປອີກສຸດຊອງກໍບໍ່ມີອີສັງລະ ຊິວ່າຊິແຈ້ງສະຫວ່າງ ເພາະມັນໄດ້ອຸ່ນໃຈ ກໍຢຸດຟັງ ສຽງນັ້ນກໍຍັງລອຍມາກັບສາຍລົມຄືເກົ່າອີກ ໄດ້ຍິນເບິດທຸກຄົນ ເປັນສຽງຜູ້ຍິງໄຫ້ ສຽງຍາວໆແຫຼມໆ ຟັງເບິ່ງແລ້ວເປັນຕາຢ້ານນະ ພໍຈົນຂົນຄີງລຸກ ບາດນີ້ປ່ຽນອາລົມທັນທີເລີຍ ຈາກທີ່ວ່າຮຶກເຫີມຄຶກຄະນອງບໍ່ຢ້ານ ມາບັດນີ້ຢ້ານເບິດທຸກຄົນ ໄດ້ຍິນສຽງນີ້ໄຫ້ນີ້ໃກ້ເຂົ້າມາໃກ້ເຂົ້າມາ ສຽງນີ້ດັງຂຶ້ນດັງຂຶ້ນ ບາດນີ້ພາກັນແລ່ນ ອື ແລ່ນວ່າຊັ້ນ ແລ່ນປັບກໍໂຄມກັນໄປທາງແຕ່ກ່ອນເນາະ ມັນເປັນທາງຍູ້ລໍ້ ທາງແຄບໆດອກ ການນັ້ນມັນກໍມີແຕ່ປ່າປ່າປ່າ ເປັນທາງແຄບໆ ທາງເຂົາຍ່າງແບບເຂົາທ່ຽວທາງໃດເຂົາກໍທ່ຽວແຕ່ທາງນັ້ນ ມັນກໍແປ້ນແຕ່ທາງດຽວ ພາກັນແລ່ນ ເອີ ທາງກໍແຄບໆ ລົ້ມພຸກລົ້ມພາບ ຢຽບກັນເກືອບຫຼຸດເກືອບເຫ່ຍກໍຖິ້ມ ແລ່ນເຂົ້າເມືອບ້ານ ຜີຫຼອກຜີຫຼອກ ຮ້ອງລຶກຄຶກຄັກ ໄປຮອດເຮືອນ ເອີ ປະຕູຮົ້ວນີ້ຈົນວ່າບໍ່ໄຂພຸ້ນລະ ໂດດຂ້າມເລີຍ ໂດດຂ້າມໂດດຂ້າມຂຶ້ນໄປ ໄປຮອດຫ້ອງກໍພາກັນມາກອງກັນສັ່ນຢ້ານ ຢ້ານວ່າຊັ້ນ ເອີຍ ໂອ້ຍ ສະມາເຮັດເປັນຕາຢ້ານແທ້ວ່າຊັ້ນ ເອີ ມາກໍມາເລົ່າ ພໍ່ແມ່ກໍຖາມເປັນຈັ່ງໃດເປັນຈັ່ງໃດ ວ່າຜີຫຼອກ ຜີຢູ່ໂຮງຮຽນຫຼອກພວກຂ້ອຍວ່າຊັ້ນ ກໍມາເລົ່າໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ຟັງ ພໍ່ແມ່ກໍວ່າພວກເຈົ້າສະມາໄປເຮັດແນວນັ້ນ ສະມາໄປທ້າໄປທາຍເພິ່ນ ສະມາໄປເຮັດແນວນັ້ນວ່າຊັ້ນ ເອີ ເພິ່ນຫຼອກເພິ່ນທັກເພິ່ນທ້ວງ ເພິ່ນກໍຂໍສ່ວນບຸນສ່ວນກຸສົນ ເຮົາເຮັດແບບບໍ່ໄດ້ຍິນແລ້ວກໍແລ້ວ ແຕ່ວ່າວ່າຊັ້ນ ສະມາໄປທ້າໄປທາຍເພິ່ນ ບັດນີ້ແຫຼະພວກເຈົ້າຊິເຈີດີ ພໍ່ແມ່ກໍຮ້າຍນະ ຢ່າຊິເຮັດຈັກເທື່ອບາດນີ້ ບັດນີ້ພໍ່ແມ່ກໍເລົ່າໃຫ້ຟັງວ່າ ສະໄໝແຕ່ກ່ອນນະ ພໍ່ແມ່ວ່າຢູ່ນາຫັ້ນ ເອີ ຢູ່ຢູ່ບ່ອນໂຮງຮຽນ ຢູ່ບ່ອນຜີຫຼອກພວກເພິ່ນນັ້ນ ແຕ່ກີ້ເນາະ ສະໄໝເສິກສົງຄາມ ອ່າ ສະໄໝເສິກສົງຄາມມັນມີພວກທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຖືກຍິງ ຖືກຍິງ ຖືກລະເບີດ ຖືກຫຍັງນີ້ແຫຼະ ແລ້ວເຂົາໄປລວມກັນຢູ່ບ່ອນໂຮງຮຽນ ເອີ ມັນເປັນແບບວ່າສາລາ ຄ້າຍໆຄືແບບວ່າບ່ອນໂຮງໝໍ ເບິ່ງຄົນເຈັບອີ່ຫຍັງແຫຼະ ແລ້ວກໍມີຄົນ ເອີ ລົ້ມຫາຍຕາຍຈາກຢູ່ຫັ້ນຫຼາຍ ແລ້ວເຂົາກໍຝັງ ນະບໍລິເວນຫຼັງໂຮງຮຽນນັ້ນເລີຍ ບໍ່ວ່າຊິເປັນຜູ້ຍິງຕາຍທ້ອງກົມກໍມີ ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ເດັກນ້ອຍຫຼາຍຄົນວ່າຊັ້ນຊະ ເອີ ໄປຝັງ ບາງຄົນກໍຮັກສາແລ້ວບໍ່ດີຕາຍ ເຂົາກໍຝັງຂ້າງກັນເລີຍເນາະ ສະໄໝເສິກສົງຄາມ ພໍ່ແມ່ເລົ່າໃຫ້ຟັງຫັ້ນນະ ບັດນີ້ ບັດນີ້ມາ ພໍ່ອາຍຸນກໍຟັງ ໄດ້ຟັງພໍ່ແມ່ໝູ່ລາວເລົ່າຫັ້ນນະ ລາວເອງກໍບໍ່ກ້າເມືອເຮືອນດອກ ນີ້ຕື່ນມາຍາມມື້ເຊົ້າກໍຊວນກັນໄດ້ບັດນີ້ ໄປໄປເອົາເກີບກ່ອນວ່າຊັ້ນ ລືມເກີບ ສະໄໝແຕ່ກີ້ກໍເກີບມະດາວຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເກີບອີແຕະຫັ້ນແຫຼະ ຊື້ກໍຫ້ວຍຄູ່ໜຶ່ງກໍແພງເຕີບໄດ໋ ເພາະວ່າກໍຈົນວ່າຫາຫາບປາແດກໄປຂາຍນີ້ກໍຫຼາຍຫຼາຍໄຮ່ເຕີບ ເພື່ອຈະໄດ້ເກີບຄູ່ໜຶ່ງຫັ້ນນະ ໄປໄປນຳເກີບວ່າຊັ້ນ ຍັງຍັງຍັງເສຍດາຍເກີບຢູ່ ບັດນີ້ກໍຊວນກັນໄປຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ທີມງານໄປເລາະຫາເກັບເກີບ ແນວກາງຄືນບໍ່ກ້າໂງ່ໄປເອົາເດ້ ເກັບເກີບມາກໍຍ້າຍເມືອເຮືອນໃຜເຮືອນມັນ ບາດນີ້ກໍຖືກຊ່ວງທີ່ວ່າ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍເວລາກໍຜ່ານໄປຫຼາຍວັນ ບັດນີ້ຖືກຊ່ວງພໍ່ອາຍຸນຫັ້ນ ອ່າ ຊິອອກເມືອ ເມືອ ເມືອນາແລ້ວວ່າ ແຕ່ວ່າເປັນຊ່ວງເວລາກາງເວັນແລ້ວວ່າ ບັດນີ້ລາວຊິໄດ້ຜ່ານ ຜ່ານນາໄຮ່ນັ້ນແຫຼະ ເອີ ຜ່ານ ຜ່ານໂຮງຮຽນ ເພາະວ່າບັດນີ້ທາງໄປໂຮງຮຽນມັນກໍມີກົກໄມ້ໃຫຍ່ຫຼາຍ ແສງສະຫວ່າງສ່ອງອອກມາຈົນຊິບໍ່ເຫັນຮອດແສງ ແສງສະຫວ່າງວ່າຊັ້ນ ມັນມືດ ມັນຄຶ້ມເດ້ ແຮ່ງເມກ ເມກບັງດວງຕາເວັນແດ່ ແຮ່ງມັນເປັນສີມືດໆເນ ປ່າມັນຕຶບໜາ. ລະຫວ່າງທີ່ລາວຍ່າງຢູ່ນັ້ນເນາະ ເຂດໆຫາກບໍ່ແມ່ນໂຮງຮຽນ ແຕ່ວ່າໃກ້ໆບໍລິເວນໂຮງຮຽນແຫຼະ ບັດນີ້ພໍ່ນັ້ນລາວກໍຢ້ານ ກໍຍ່າງໄວຍ່າງໄວ ບັດນີ້ເຊືອກຄວາຍລາວຫັ້ນຫຼຸດມື ເຊືອກ ເຊືອກຄວາຍລາວຫຼຸດມື ແລ້ວກໍໂງ່ໄປເອົາ ຍ່າງກັບໄປເອົາເຊືອກຄວາຍ ກຳລັງກົ້ມຈັບເອົາປັບ ພໍດີມັນສັ່ນກົກໄມ້ໃສ່ ສັ່ນກົກໄມ້ໃສ່ ຄືຄາ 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 ພໍເຫັນນັ້ນປັບແລ່ນຂະໜາດ ເອີ ແລ່ນຜີຫຼອກ ແລ່ນເມືອ ເມືອຫາພໍ່ຫາແມ່ຢູ່ນາ ໂອ້ຍ ວ່າຊັ້ນ ຄວາມມັນຫ້ຽນ ຄວາມມັນເປັນຕາຢ້ານ ກາງເວັນກໍຍັງວ່າຫຼອກ ພໍ່ເວົ້າຫັ້ນນະ ວ່າຢູ່ບ່ອນນັ້ນ ໃຜຜ່ານໄປຜ່ານມາກໍຢ້ານວ່າຊັ້ນຊະ ຢູ່ບ່ອນທາງບໍລິເວນໂຮງຮຽນນັ້ນແຫຼະ. ແລ້ວບັດນີ້ເມືອນາເນາະ ພໍ່ເວົ້າວ່າແຕ່ກ່ອນນີ້ ໂອ້ຍ ຄວາມລຳບາກ ຄວາມມັນເປັນຕາຢ້ານ ໜຶ່ງມາກໍຄືອາຍຸນເຄີຍເວົ້າຫຼາຍໆຄລິບແລ້ວວ່າ ຊ່ວງເວລາກາງຄືນເນາະ ກໍຕີເຂົ້າ ຕຳເຂົ້າ ແຮ່ງຊ່ວງເດືອນ ຊ່ວງເດືອນຫົກນີ້ ເອີ ເດືອນຫົກນີ້ໃກ້ຊິອອກເມືອຢູ່ນານີ້ ກຽມແລ້ວ ຕ້ອງໄດ້ໄປຕັດຟືນ ໄປຕັດຟືນໄວ້ ອື ຕັດຟືນຈົນວ່າເຕັມກອງກະລາງພຸ້ນແຫຼະ ຈົນວ່າໄດ້ພາໜຶ່ງສອງພາພຸ້ນແຫຼະ ໃຫ້ມັນກຸ້ມໃນ ໃນຊ່ວງລະດູຝົນ ເພາະວ່າຍາມຝົນມັນຫາຟືນຍາກເດ້ ກໍຕ້ອງໄດ້ອອກເມືອນາໄປຕັດຟືນໄວ້ ໄປໄວ້ເຮືອນນາ. ຫຼັງຈາກຕັດຟືນແລ້ວ ເອີ ຕັດ ແຕ່ກີ້ບໍ່ໄດ້ມີລໍ້ເດ້ ເອີ ມີແຕ່ຄົນມີເງິນອີ່ຫຼີດອກຊິມີ ກັບຫາບນີ້ແຫຼະ ເອີ ເອົາຫວາຍ ຫວາຍມັດ ຫາບແບກມາໃສ່ເຮືອນ ຄວາມວ່າທຸກຂອງຄົນແຕ່ກ່ອນນະນະ ຫາກ ຫາກກະໄຄ ແຕ່ວ່າຟືນມັນຫຼາຍແຕ່ກ່ອນນະ ກກົໄມ້ມັນຫຼາຍ. ແລ້ວບັດນີ້ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າຕັດຟືນແລ້ວເນາະ ພໍ່ເວົ້າວ່າຊ່ວງຍາມເດືອນຫົກຫົວປີວ່າຊັ້ນຊະ ເອີ ໃກ້ຊິຮອດເຂົ້າສູ່ໜ້າຝົນລະດູຝົນ ກໍຫາຟືນແລ້ວກໍຕຳເຂົ້າບາດນີ້ ພວກຜູ້ຍິງນີ້ກໍຕຳເຂົ້າ ພວກຜູ້ຊາຍນີ້ກໍໄປຫາປູຫາປາໄວ້ ອ່າ ມາເຮັດແຫ້ງເຮັດຍ່າງໄວ້ ຫາກົບຫາຂຽດ ຕຽມສະບຽງອາຫານ. ພວກຜູ້ຍິງນີ້ກໍຕຳເຂົ້າ ຕຳເຂົ້າ ຜັດເຂົ້າໄວ້ ໃຫ້ມັນໄດ້ຫຼາຍໆສອບ ຫຼາຍໆເປົາວ່າຊັ້ນຊະ ກຽມຊິອອກລົງນາແລ້ວເດ້. ອັນວ່າຄวາມທຸກຂອງຄົນແຕ່ກີ້ແຕ່ກ່ອນນະເນາະທຸກຄົນ ຫັ້ນແຫຼະຄວາມລຳບາກຂອງພໍ່ຍຸນເວົ້າໃຫ້ຟັງ ກໍມີຫຼາຍເລື່ອງຢູ່ເນາະ ດຽວຍຸນຊິມາເລົ່າໃຫ້ຟັງໃນຄລິບຕໍ່ໄປອີກເດີ້ເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນຄລິບຜີຫຼອກລາວ ກໍຊິມີປະມານເທົ່ານີ້ເນາະທຸກຄົນ. ຖ້າທຸກຄົນມັກ ຄິດເຫັນແນວໃດກໍຄອມເມັນໄວ້ຄືເກົ່າເນາະ ຍຸນຈະໄປອ່ານຈະໄປຕອບທຸກໆຄອມເມັນເລີຍ. ເຈີກັນໃນຄລິບຕໍ່ໄປເດີ້ທຸກຄົນ. ສຳລັບເລື່ອງລາວໃນຄລິບນີ້ມີພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມ ບາຍບາຍ.